สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันดีกว่านะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะ เป็นโซนช่างนะครับที่กำลังทำปรับสภาพอยู่ แล้วก็รอทำการปรับสภาพนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ มีรุ่นไหนอัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างบอกเลยว่าที่บริษัทเรานะครับ มีรถเข้ามาใหม่ทุกๆวันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่พวกรถเก๋ง Fortuner แล้วก็เป็น Cross Hybrid แบบนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ เครดิตดีเริ่มต้นดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ ใครอยากจัดจัดได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่านะครับ ว่าที่บริษัทเรามีรถเข้าใหม่คันไหนกันบ้างนะมาที่สองคันแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เอาติสนะครับ โฉม new กับโฉมก่อนหน้าโฉม new นะ คันนี้ปี สิบเก้า เลยนะครับสำหรับคันนี้ปี สิบเก้า ทั้งคู่นะนะผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมาคันแรกโฉม new ก่อนอุ๊ยคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน สองหมื่น โล ขออภัย เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ ส่วนมากเขาติดเรานะครับ จะเป็นรถหน่วยงานนะครับนะ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆ รถบ้านก็มี รถหน่วยงานก็มีนะ มีทั้งสองคันเลยนะ เอาติดคันนี้ปี สิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับ ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นนะ สีขาวแบบนี้นะครับ ได้ปี สิบเก้า กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่สกอร์เครดิตของลูกค้านะครับ อยากดูเป็นคันไหนแล้วก็มาดู Accord ผมอยากแนะนำคันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล เลย คันนี้ปี สิบแปด กับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ เป็น Gen เก้า นะคันนี้ บอกเลยว่ารถเข้าใหม่นะ รอปรับสภาพรอล้างอยู่นะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่รับประกันว่าสวยแน่นอนนะครับ คันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้เต็มเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ไมล์แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล รุ่นท็อปนะ มี Rain Watch มาให้นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้ว ม่านหลังไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารนะครับ มีเข้ามาแน่นอนนะฮะ หรือใครอยากได้ผ่อนถูกๆนะ ถัดจากมาคันนี้นะครับ ผ่อนถูกๆหน่อยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นนิสสันอัลเมร่าปี สิบเก้า นะครับ ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะครับ ราคาก็แค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งจุดสอง รุ่น E หรือเปล่าคันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง E ปี สิบเก้า เลยนะครับ ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทจบเลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่บอกเลยว่าสวยทุกคันนะที่บริษัทเรานะ เป็นรถแรกเข้านะครับ แล้วผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับ อยากดูเป็นคันไหนหรือสนใจคันไหนนะครับ รีบ inbox ผมเข้ามาได้นะ แล้วก็เป็นคันนี้นะครับ เพิ่งจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นรถเข้ามาใหม่เมื่อกี้เลย มิว เอ็กซ์ นะครับ บอกเลยราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน นะคันนี้ เพิ่งเข้ามาจอดเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะครับ ที่ผมเปิดคลิปเมื่อกี้นะ ลูกค้าเอามา turn นะครับ คันนี้ หนึ่งจุ จุดเก้า ตัว ดี วี ดี หรือเปล่าคันนี้นะครับ ราคาก็อยู่ผมบอกให้คันนี้ไมล์เก้าหมื่นอยู่ประมาณหกกว่าๆเท่านั้น ราคายังไม่แน่ชัดนะ รีบจัดรีบจองกันได้นะ คันนี้ไมล์ประมาณ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อกี้ลูกค้าเอามา turn เลยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้คันนี้นะครับ ราคาก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นคันนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี เลยนะครับ นี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ บอกเลยว่าสวยแน่นอนไมล์เก้าหมื่นโลนะสำหรับคันนี้ เราก็จะเป็น Fortuner ด้านนี้นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ ลง แม็ก ที อี สามเจ็ด มาให้แล้วนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ สีดำด้วยเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ สองจุดแปด คันนี้ไมล์เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ คันนี้บอกเลยราคาไม่ข้ามล้านนะคันนี้ ราคาไม่ข้ามล้านนะครับ ออกห้างอยู่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดได้นะครับ แต่คันนี้บอกเลยราคาไม่ข้ามล้านแน่นอน ใครอยากได้รถ ลงแม็กแต่งหล่อมาให้แล้ว คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะ ผมรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะ คันนี้แค่ลงแม็กแต่งหล่อมาให้เฉยๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้แน่นอน รถจมน้ำเราก็ไม่รับนะครับนะคันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้านี่คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าออกไปนะครับเพิ่งออกไปจากกับเรานะครับ แล้วก็ยังมาเปลี่ยนอีกนะครับ มา turn ใหม่นะครับ เป็นรถ Corolla Cross Hybrid นะ ตัวท็อปนะครับนะเราก็จะมีเป็นนะ ด้านนี้พาดู Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยกับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น โล ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี ยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะ นี่ปี ยี่สิบ เลยนะ บอกเลยว่าครบครบจบในที่เดียว คันนี้เหมือนกันนะ มี สอง คันนะครับสำหรับ Corolla Cross Hybrid ตอนนี้จะมีเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid แบบสีแบบนี้เลย สอง คัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะฮะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันอีกคันนึงปี ยี่สิบ นะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถประมาณไมล์ แปดหมื่น โลอีกคันหนึ่ง ตัวเดียวกันนะครับ คันนี้ได้ปีใหม่กว่าปีหนึ่งนะ ไมล์น้อยกว่าประมาณ หมื่น โลนะครับ นะ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ บอกเลย มี สอง คันนะสำหรับไอ้ Corolla Cross Hybrid Premium นะคันนี้ ตัวรองท็อปเลยนะครับ Premium แล้วนะ จะมีท็อปกว่านี้ก็เป็น Hybrid Premium Safety นะครับ นี่เราก็จะมีเป็นนะครับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว Mid นะครับ มีทั้ง หนึ่งจุดแปด ตัว Mid กับ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ นี่ Hybrid Premium เลยนะครับ Hybrid High ขออภัย Hybrid High นะ อันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว Mid น้ำมันล้วนนะครับ คันนู้นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น High ท็อปสุด คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทนะครับสำหรับ ซี เอช อาร์ คันนี้นะครับ ปี สิบเก้า เลยนะครับ หล่อมากชุดแต่งสเกิร์ตมีมารอบคันนะครับ นี่ โอ้ตัวหลังคาดำด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นด้านหลังนะครับ ซี อาร์ วี เดี๋ยวผมให้ดู คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็น ซี อาร์ วี สอง สองจุดสี่ อี เอส หรือเปล่า ตัวท็อป Minor Change นะ มีซันรูฟด้านบนนะครับ ราคา แปดแสนห้าห ห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบสาม หรือเปล่าคันนี้นะครับโอ้ใช้งานมาน้อยไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้มีซันรูฟตัวท็อปแล้วนะครับ minor change แล้วนะปี ยี่สิบจุดยี่สิบสาม เลยหรือเปล่าคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับป้ายทะเบียน สองศูนย์ศูนย์สาม เลยนะครับ ใครอยากจัดจัดได้นะสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับ รถครอบครัวขนาดใหญ่นะ ภายในเขาจะใหญ่กว่า ซี เอช อาร์ แน่นอนนะคันนี้จะเป็น minor change แล้วด้วยนะ แล้วก็มาดูด้านนี้กันนะถัดมาด้านนี้ Altis อีกแล้วนะ Altis สองคันเลยนะครับ นี่เลือกได้เลยสีบรอนซ์นะรถหน่วยงานเดี๋ยวผมดูราคาให้แต่ละคันนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกแน่นอน คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นโล รถปี สองพันยี่สิบ นะครับนะก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆเหมือนกันนะสำหรับคันนี้แล้วก็จะมีเป็นนี่คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ บอกเลยโอ้โหติดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ ปี สิบแปด นะ อันนี้ปี สิบแปด เลขไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน โล สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับนี่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะสำหรับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะฮะแล้วก็จะมี Mercedes-Benz นี่ ลูกค้าเอามา turn นะครับ รถปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้นะ คันนี้รถปีศูนย์ รถปี ศูนย์ห้า นะครับ รถปี ศูนย์ห้า นะ ตัวซีดานนี่ รถปี ศูนย์ห้า บอกเลยสวยจริงราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ขออภัยด้วยต้องซื้อสดอย่างเดียวนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ฟรีดาวน์ไม่ได้นะครับฟรีดาวน์แล้วก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคันนี้ขออภัยด้วยต้องซื้อสดอย่างเดียวนะใครอยากได้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อยากทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามานะครับ inbox ผมเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีเป็น นี่ หนึ่งจุดสอง Smart Yaris นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ห้าพัน โลนะครับ รถปี ยี่สิบสาม นะ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ตัว Smart นะครับ Yaris นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ปลายๆนะ ผ่อน แปดพัน กว่าบาท แปดพัน ปลายๆนะสำหรับคันนี้ ได้ตัวใหม่ Minor Change แล้วหน้าใหม่ Minor Change แน่นอนนะครับ รถปี ยี่สิบสาม กับไมล์เพียง ห้าพัน โล สีขาวเราก็มีนะครับ สีขาวกับสีดำหรือว่าสีออกเขียวๆ เราจะมีคันหนึ่งนะครับ สีเทาออกเขียวๆนะครับ ตอนนี้หน้าใหม่เราเข้ามาเยอะมากนะ หน้าแบบนี้โฉมนี้นะ ยาริสนะครับ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย ไมล์หนึ่งหมื่นสองหมื่นทั้งนั้น รถปี ยี่สิบสาม นะครับ คันนี้แต่คันนี้ไมล์น้อยมาก ห้าพัน โลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอัลติสอีกแล้ว แต่คันนี้อัลติสเพิ่งเข้ามานะครับ ราคายังไม่แน่ชัดนะ ยังไม่ได้ราคานะครับสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยสวยเหมือนกันนะอัลติสเรารถหน่วยงานสวยทุกคันแน่นอนผมรับประกันให้นะครับ คันนี้น่าแน่ใจน่าจะเป็นรถของช่างหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับสำหรับคันนี้นะ ไม่น่าจะใช่รถเข้าใหม่นะสำหรับ Civic เอฟ บี คันนี้นะครับ นี่เราพาดูต่อแล้วก็จะมีเป็นรถตู้นะ รถตู้ วี ไอ พี นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนนะคันนี้ รถตู้ วี ไอ พี นะครับ นี่บอกเลยแต่ง วี ไอ พี เรียบร้อย สภาพสวยนะครับ สองจุดแปด นะครับ คอมพิวเตอร์หน้ายาวปีใหม่เลย ยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ นี่แต่ง วี ไอ พี เรียบร้อยนะครับคันนี้ ล็อกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคันนี้ล็อกนะครับนี่ บอกเลยภายในแต่ง วี ไอ พี เรียบร้อยนะใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม inbox ผมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปรายละเอียดตัวรถให้ดูนะบอกเลยผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เรานะยาริสก็มีนะ เอที ตัวท็อปแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว S นะครับนี่ ตัวท็อปนะแบบนี้ในปีวันปี ยี่สิบนะคันนี้ปี สิบเก้า ยี่สิบ ตัวท็อปแล้ว เอที นะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันไหนนะ inbox ผมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมมาอัปเดตรีวิวให้พี่ๆดูแต่ละคันนะราคาตั้งขายบอกเลยว่า ไม่ถูกไม่ไม่แพงนะครับ <laughs> ขออภัยไม่แพงนะครับแต่ได้ราคาที่คุณภาพแน่นอนนะครับกับราคารถที่คุณภาพแน่นอนนะครับ นี่ราคาเราบอกเลยว่าหน้าป้ายจริงๆนะครับ ราคาตามหน้าป้ายเลยนะครับ นี่ที่บริษัทเรานะครับรถเราก็มีมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับให้เลือกเลยนะครับสำหรับใครกำลังมองหารถมือสองที่คุณภาพเกรด A นะครับ ที่บริษัทเรานะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับรีบจัดรีบจองนะครับก่อนจะติดจองนะสำหรับคลิปนี้นะผมต้อง ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ